Mommy Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่ไหนล่ะ จิ๋วจิ๋วจิ๋วบอกเพื่อนๆสิจ้าเอ๋
สวัสดี
จิ๋วบอกสวัสดีค่ะ จิ๋วบอกเพื่อนๆสิพี่ปอบอกเพื่อนๆสิตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
เรากำลังจะไป
ไป
Siam premium outlet นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ สิ่งที่คุณแม่อยากได้ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแต่ลองไปดูก่อน แล้วก็แต่คุณแม่
พาคุณแม่ไปช้อปปิ้งค่ะ
พาคุณแม่ไปช้อปปิ้งแต่ที่คุณแม่อยาก present เหนือสิ่งอื่นใดคือนี่ค่ะ สายคล้องแมสนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปแล้วว่า คุณแม่ทำสายคล้องแมสแต่จริงๆก็คือทำขายนั่นแหละเส้นละ150 บาท ความยาวประมาณ130 30 130 เซนนะคะ
ใครอยากได้ สามารถสั่งได้ที่ไหนคะคุณแม่
สั่งได้ที่ Facebook คุณแม่เลยค่ะ แล้วก็
ก็คือขอคนพร้อมโอนนะคะ
<laughs> ขอคนพร้อมโอนนะเท่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็ ระบุเส้นไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเอาแบบเป็นเวอร์ชั่นสุ่มไปแล้วกันก็คือเรา
เราก็จะทำออกมาให้สวยที่สุด
จะ ใช่ แล้วก็พยายามทำออกมาให้สวยที่สุด เพราะว่าเราชอบในการที่จะมานั่งทำงานฝีมือแบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ
แล้วก็วินก็ได้ที่แบบว่า
Kawin ก็รับอานิสงส์ผลบุญของมาม่าไป แต่จริงๆ เส้นนี้มันเป็นเส้นสั้นที่คล้องคอของคุณแม่ธรรมดานะคะ เป็นลูกปัดเล็ก ขนาดลูกปัดก็คือ3 มิล อันนี้ใช้ลูกปัดขนาด 4 มิลนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงจ๋า
ตอนนี้ ตอนนี้ร้านเราก็แบบว่ากำลังขายแค่สายคอแมสอยู่นะคะแต่ว่าอนาคตไม่รู้จะว่าจะขายอย่างอื่นไหม
ใช่ ตอนนี้ก็สายคล้องแมสไปก่อนอย่างเดียวก่อนนะคะ
เพราะ ว่าตอนนี้มีลูกปัดเยอะมากๆแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ได้มาใหม่
ฝากเพื่อนๆอุดหนุน ถ้าเกิดว่า สนใจเพื่อนๆใน YouTube นะคะ สนใจที่จะสั่งสายคล้องแมสไปใช้เก๋ๆแบบนี้เหมือนคุณแม่เหมือนจิ๋วๆนะคะ เหมือนพี่ป๊อปพี่ป๊อปก็มีเป็นสายคล้องแมสแล้วก็ของป๊าป๊าก็มีอีกเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ ใช่ พี่ปั๊บก็จะทำขายด้วยนะคะแบบว่าช่วยกันนะคะ
ช่วยกันช่วยกันร้อยนะคะจ้ะอันนี้บอกเพื่อนๆก่อนตอนนี้ขายแค่เส้นไซส์นี้ก่อนขนาด130ประมาณนะคะ
ค่ะ
ประมาณ130ความยาวของสายแมสประมาณ130เซนอาจจะบอกว่ายาวไป แต่ว่าบางคนถ้าเกิดว่าเอาไปเนี่ย ก็คือทำสร้อยแบบนี้ได้นะคะ อ่ะให้ติดคอแบบนี้ก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นเส้นยาวลงมาหน่อยก็ประมาณนี้นะคะ ก็ดึงให้มัน balance กันสองข้าง แล้วก็ใส่เป็นผ้าคล้องแมสใส่คล้องแมสแบบนี้ได้ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ใส่แมสสองอัน อันนึงเป็นสาย เป็นใส่แมสที่อยู่ข้างในแล้วก็อีกอันนึง
ใส่สองชั้น
อยู่ข้างนอกเพื่อเป็นตัวครอบอีกทีหนึ่งนะคะ เวลาไปที่แบบอาจจะไปช้อปปิ้งในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมให้พร้อม ไม่ใช่ไม่ใช่ลืมนะ แม่ลืมหรือเปล่าว่าละแม่ใส่แมสแล้วทำไมแม่ต้องคล้องแมสอ๋อไม่ไม่ไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไปในห้องแอร์ไปที่ที่คนแออัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ฟลุปอย่างนี้ได้เลยเมื่อกี้ไปวัดมาเหมือนกัน ก็ใส่อันนี้ลงไปอันนี้อ้าวลืมมันมีสองอันนี้ก็เลยอ่ะคนเยอะหน่อยก็เลยใส่ ขึ้นมาเลยสองอันนะคะ
แต่พี่ขอบอกอะไรหน่อยค่ะวันนี้นะคะเราจะไป Siam premium outlet ใช่ไหมคะพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งแต่ว่าถ้าพี่เจอใส่ไว้พี่จะ
<laughs> ถ้าทุกคนยังจำได้นะ ตอนที่เราจะไปที่เซ็นทรัลใช่ไหมคลิปก่อนหน้านี้จำ ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เพื่อนๆน่าจะลองไล่คลิปดูนะ คุณแม่พาพี่ปอไปที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เราจะไปน่ะ ก่อนที่เราจะทำคลิปใช่ไหมมันมีบูธออกบูธมาแล้ว
มันมีบูธ
มันมีบูธสายไหมสองบูธทีเดียวเลยนะไม่ได้ซื้อ
แต่ไม่ได้ซื้อ
ตอนที่มีบูธไม่ซื้อค่ะ แต่พอตอนที่อยากแบบ ไปอีกรอบหนึ่งคืออยากละมันแบบ ไม่ได้แล้วฉันต้องกินใช่แม่พาหนูไปซื้อหน่อยอ่ะไปพอไปเป็นไง
คือ
เป็นไงสมหวังไหม <laughs> เขาเก็บบูธไปเรียบร้อยแล้วค่ะเขาไม่มีบูธนั้นแล้วเขามีบูธอย่างอื่นไปแล้วค่ะ
หมด เขาปิดบูธไปแล้วค่ะ บอกอะไรอย่าง บอกอะไรหน่อยรู้ไหมคะทำไมถึงไม่ซื้อเพราะว่าตอนที่ Poppy ไปใช่ไหมคะ มันมีบูธสายไหมแบบอะไรแบบนี้มันมีไดฟุกุด้วยแล้วแบบ แบบว่าเออ
ตัวเองก็ได้ฟูกุไปไง
ใช่แล้วร้านอื่นนะคะเขาร้านอื่นมันก็มีก็เลยไปดูข้างนอกใช่ไหมคะก็เลยแบบแล้วพอข้างนอกร้านข้างนอกใช่ไหมคะเขามีทางออกแบบว่าทางออกออกไปแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านได้เลยค่ะก็เลยแบบว่าว่าได้ฟุกุได้สมใจอยากแล้วแต่คือไม่ได้คิดเลยว่าอยากกินสายไหมก็เลยว่า
จะกินสายไหม
ซื้อได้ฟุกุข้างนอกเสร็จแล้วแล้วก็เดินทางออกไปเลยอะค่ะเดินแบบไปรอรถเลยอะค่ะแล้วคือไม่ได้ซื้อแล้วพอกลับมาอยากซื้ออีกอันนึง เปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนบูธแล้วเขาเปลี่ยนบูธไปแล้ว
<laughs> ตอนนี้คือกลายเป็นว่าไปไหนก็แล้วแต่นะ ถ้าไปข้างนอกออกข้างนอกนะ สิ่งที่พี่ป๊อปแบบโหยมากก็คือว่า แม่งานวัดปกติมันจะมีสายไหมไหมเมื่อกี้ไปวัดมานะแม่ปกติงานวัดจะมีสายไหมไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่เดินนะเพราะว่ามันร้อนทีเนี้ยเนี่ยจะไป Siam premium outlet ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ตาม store ตาบัคตามอเมซอนตามร้านขายกาแฟต่างๆ ไม่รู้เขาจะกรุณาใจดีแบบ นานๆทีมีเอามาขายอย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้อาจจะนะอาจจะขึ้น ไม่เคยเห็นหรอกแต่ว่า เผื่อฟลุกอะเอาแบบว่า คือวันนี้คือเผื่อฟลุกอะเผื่อสายไหมมันแบบ เออ ให้พี่ป๊อปสมใจอยากเงี้ย <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะมีหรือเปล่านะ
แล้วก็เหมือนตอนที่ไปดู <laughs> ไปดูสายไหมกับไดฟุกุอีกรอบหนึ่งที่เขาปิดบูธไปแล้วค่ะก็เลยไปมาม่าก็เลยไปซื้อผลไม้ใช่ไหมคะมาม่าก็ไปถามร้านแล้วเหมือนเขาเก็บไปแล้วเหมือนเขาแบบไม่ขาย มันแบบเขาขายหมดอะไรแบบนี้
<laughs> เขาไม่มีแล้ว
ก็คือมันแบบเอาง่ายๆคือพี่ปี้สิ้นหวังอะค่ะทุกคน
<laughs>
พี่ปี้อดกินนะ
โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า นอกจากจะได้ของที่แม่ไปลุ้นของที่แม่ก่อน ว่าแม่จะได้หรือเปล่าวันนี้ แล้วก็ไปดูสิ่งผลพลอยได้คือของพี่ป๊อปนี่แหละ ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วอ่ะไม่มีเลย โอเค ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ Siam premium outlet เลยค่ะ
ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่เรากำลังเดินทาง ไป Siam premium outlet นะคะทุกคน
แดดไหมแดดไหมพี่เหมียวบอก
ก็แดดแดดอยู่นะคะทุกคน
<laughs> พี่ป๊อปบอกไม่ต้องบอกก็รู้ไหมแม่
ใช่ ก็แดดแดดอยู่ค่ะทุกคน
แดดมากเลยค่ะ แดดแล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะเที่ยง
แดดมาก ใช่ ตอนนี้กี่องศาไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ข้างนอกอะค่ะคุณวะ นอกกี่องศาแดด
35นะคะมาหันหน้ามาหากล้องหน่อยค่ะ
คนนี้กำลังขับรถอยู่เราแค่ขอว่าจิ๋วอย่าเพิ่งหลับโอเคแค่นั้น
ใช่ เดี๋ยวหันมาหากล้องเลย
กวินนะพี่เหมียวกวินนี่ตาเซิร์ฟเซิร์ฟลูก
ใช่ นี่นะคะถ้า
พยายามกระตุ้นน้องหน่อยนะ อย่ามาเอ็นใส่แม่นะ
ดี ถ้าเซิร์ฟๆนะคะที่นอนเราพร้อมค่ะแต่เราก็ไม่อยากให้นอนค่ะเพราะเราก็อยากให้ลงไปด้วยค่ะ หรือเปล่าใช่ไหม
อยากให้ลงไปด้วยค่ะ
ใช่ เพราะว่าปกติ
อยากเอาจิ๋วมา
ใช่
พบสิ่งแวดล้อมข้างนอกด้วย
เพราะว่าปกติเวลาเราไปจิ๋วก็ไม่ได้ลงเพราะว่าบางครั้งจิ๋วหลับหรือแบบ
ส่วนใหญ่นะที่มาจิ๋วจะหลับค่ะ
เออใช่ ใช่ค่ะ
แม่ก็ไม่รู้เหตุและปัจจัยเหมือนกันนะ
แต่ถ้าไปก็คือวินโอ้ถ้าไปวินน่าจะเดินลันลาเลยมั้งคะ
ไม่ใช่เดินค่ะวิ่ง
ใช่
วิ่งแบบไม่สนใจคนอื่นด้วยนะคะ
ใช่ โอ้ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศอะไรแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆนะคะจนถึงที่หมายของเราเลยนะคะก็เดี๋ยว รอดูนะคะทุกคนโอเคค่ะตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จิ๋วแบบ
เราก็ถึงแล้วนะคะ
กำลังจะ
นี่
วนหาที่จอดรถก่อน
ใช่ ค่ะ ถึงแล้ว เราก็จะไปหาของกินแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันนะคะทุกคน
ต้องหาของกินด้วยนะ
ก็หาของกินคือของกินที่นี่อร่อย
เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าสายไหมใช่ไหม
ใช่ แล้วก็พี่ปี้นึกถึงอะไรอย่างหนึ่งคือ Siam premium outlet ที่เนี่ยมันมีแบบเป็นครัวซอง Siam premium outlet มันมีครัวซองแบบครัวซองชีสอะค่ะทุกคน มันจะเป็นไส้ชีสหรือเปล่าคะ ใช่ไหม
ไม่ได้กินด้วยเด้อเป็นคนจ่ายตังค์อย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ได้กินนานพี่ปี้ก็ไม่ได้กินนานแล้วไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างบนหรือว่ามันอยู่แบบเป็นไส้แต่พี่ปี้ว่ามันน่าว่าน่า
แต่รู้แค่ว่าทุกครั้งที่พี่ป๊อปมาพี่ป๊อปจะกินร้านนี้แล้วก็จะกินอันนี้เลย
ใช่มันเป็นครัวซองแบบครัวซองไม่ใช่ชิ้นใหญ่ๆแบบปกติ
ครัวซองมินิอะค่ะ
ใช่มันเป็นครัวซองมินิค่ะทุกคนแล้วก็มันแบบเป็นชีสอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันด้วย
ซื้อออกมาให้เพื่อนๆดู
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วค่ะแต่ว่า
หาที่จอดรถ
กำลังวนหาที่จอดรถก่อนแล้วมันแบบมันจะได้ใกล้ที่ที่เราจะไปช้อปปิ้งนะคะ
อันนี้ช้อปปิ้งเลยนู่น
หาที่จอดรถที่มันใกล้ที่เราจะช้อปปิ้งมันจะได้ไม่ต้องเดินไปไกล
ไม่ต้องเดินไกล
ค่ะ
Skechers
นี่นะคะแล้วก็
ไม่ซุ้มนี้ก็ซุ้มนู้นนะคะ ได้หมด
ตอนนี้นะคะ รถก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะทุกคนแต่มันจะเป็นแบบเป็นที่โล่งแจ้งนะคะทุกคน นะคะ
นู่นไปซุ้มนู้นเลยค่ะ
แล้วก็จะมาหาที่จอดรถ
แดดนะคะทุกคนค่ะ
แดดเลยค่ะ
นี่ไงคุณพ่อเคยจอดตรงนี้
มันไม่ใช่แบบอยู่ในห้างนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่า
เนี่ยตรงรถสีขาวตรงนู้นก็ได้
ถ้าเราจะไป
นู่น
ร้านนี้เราก็เข้าไปร้านนี้มันร้านเขามันจะเป็นห้องแอร์แต่พอเราออกมาจากร้านมันก็จะเป็นที่โล่งแจ้งนะคะทุกคน
ซุ้มนู้น
นะคะ มันก็จะประมาณนี้
นี่ไงก็ได้ที่จอดรถที่เดิมเลย
สวยมาก
โอติโบ โอติโบโต
นี่นะคะเราได้ที่จอดรถแล้วนะคะทุกคน
โอติโบโตโต
เดี๋ยวกำลังจอดรถนะคะทุกคน กำลังถอยรถเข้าที่จอดรถนะคะ วันนี้น้องกวินไม่หลับนะคะ เราลงไปด้วยกัน4 คนเลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปกันนะคะ
ชะเง้ออะไรเนาะคนบางคนเนี่ย
โอเค นี่นะคะ จอดตรงนี้นะคะ จอดตรงนี้ที่เดิน
ที่เก่าคนละเวลา
ที่ ใช่ <laughs> จอด
<laughs> ไม่ใช่ที่เก่าเวลาเดิมนะที่เก่าคนละเวลา
ใช่ค่ะทุกคน จอดตรงนี้ที่เข้าไปใน Siam premium outlet อยู่ตรงนู้นนะคะ ใช่ค่ะทุกคนไปกัน
ไปกันเดี๋ยวลงรถก่อน
รถก่อนนะคะ อยู่กับเราดูคลิปเราไม่เบื่อนะคะหรือเปล่า น้องกวินมาแล้วนะคะ น้องกวินใส่แมสก่อน
วินใส่แมสด้วยนะครับ เดี๋ยวมาม่าใส่แมสให้จิ๋วจิ๋วก่อน วินใส่แมสถ้าไม่ใส่แมสมาม่าไม่ให้ไปช้อปปิ้งด้วยนะจะบอกให้นะ
นี่นะคะ
โอ้โหจะเข้ามาเลยคุณชายโอเค very good นะจิ๋วใส่แมสเสร็จแล้วค่ะทุกคน เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน
อันนี้ไม่ใช่ถุงอะไรนะ
ถุงนมน้องนะคะทุกคน
ถุงนมน้อง
นี่นะคะทุกคน นี้นะคะทุกคน Poppy ก็ได้กระเป๋าแล้วนะคะ ได้เลย ตอนนี้กำลังไปแลกอยู่นะคะนี่เป็นกระเป๋านะคะของพี่ Poppy นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปเอากระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ไปแลกส่วนลดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเป็น gift voucher ค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
เนี่ยเขียนไปอย่างเงี้ยมันจะได้อยู่ในวงโคจรของร่มลูก ถ้าหนูตากแดดเดี๋ยวมันจะร้อน เนี่ยค่ะแค่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ตรงไหนก็ได้ที่หนูอยู่ในร่มมาลูก ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วค่ะได้ของที่ตัวเองอยากได้แล้วแต่ไม่มีโรตีนะคะไม่มีสายไหมไม่มีสายไหมแต่ว่าได้กระเป๋าคนละใบของพี่ป๊อปเป็นกระเป๋าหนังสะพายเป้เหมือนกันของเคสเปซนะคะนี่
นี่ค่ะทุกคน
ตอนนี้เขามีโปรอ่าน นี่ของพี่ป๊อปได้แต่จริงๆอ่ะเราใช้ด้วยกันได้นะพี่เหมียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เราตกลงกันว่าเราจะใช้ด้วยกันของพี่เหมียวเป็นหนังค่ะของมาม่าเป็นผ้าไนล่อน เบาสบายมากแล้วก็จุได้เยอะด้วย คือตั้งใจมาเอาอีกรุ่นหนึ่งแหละแต่มันไม่มีที่ช็อปนะคะก็เลยได้ไปกันคนละใบ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วร้อนมากเหนื่อยมากแต่ว่าอิ่มแล้วพร้อมนอนกลางวันมากใช่ไหมจิ๋ว คนนี้แหละจะหลับก่อนคนอื่นเลย โอ้ยวันนี้กับกิจกรรม ในวันหยุดที่เรา เหมือนไม่ได้พักผ่อนนะเพราะว่ามาช้อปปิ้งแล้วก็ ถ้าบ้านไหนมีเด็กจะรู้เลยว่าวัยเท่าจิ๋วนี่แหละ มันเป็นวัยที่เราจะต้องแบบว่า control เขามาก
ไม่เขาไม่ได้พักผ่อน
<laughs> ไม่ได้เขาไม่ได้สนใจว่าเราจะพักหรือไม่พักนะเรามาทำอะไรเขาไม่สนใจนะเขาแบบเป็นอิสระ ต่อตัวเองทั้งแบบไม่ได้สนใจใครอ่ะ คุณพ่อภารกิจหนักก็เลยอยู่ที่คุณพ่อเลยนะ เหนื่อยจะกลับบ้านแล้วไปพักผ่อนเหงื่อซกเลย อิ่มไหมคนนี้อิ่มไหมคะ ซัดคาโบนาร่ากันไปนะคะ อุ๊ยไม่ได้สิต้องบอกว่าทานคาโบนาร่ากันไป ร้อนมากๆค่ะวันเป็นวันที่แดดแบบ รุนแรงมากนะ มันเป็นฤดูหนาวที่ร้อนที่สุดอะที่ร้อนมากๆเลยก็ เมื่อกี้มาตรงนี้จำได้มอเตอร์เวย์ นะสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังออกจากบ้านไปทำภารกิจต่างๆในวันที่เป็นในวันหยุดนะก็ขอให้ทุกคน happy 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 นะคะแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนี่ขายแอบขายแอบขาย ทักข้อความมาได้นะคะใครสนใจแล้วก็เส้นละ150 บาทอย่างที่บอก นี่ก็ DIY กันไปก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่รัดๆหน่อย ตึ้ง ก็จะประมาณนี้ได้ไหม นี่ไง นี่ไง เส้นละ150 บาทความยาวประมาณ130 เซนติเมตรเนาะค่ะแล้วก็ลูกปัดนี้นะคะเราเส้นนี้นะคะเส้นนี้ไม่ขายนะเส้นนี้ใช้นะคะ ก็ลูกปัดที่เราใช้ร้อยก็จะมีทั้งขนาด0 3 มิลนะคะแล้วก็4 มิลนะคะก็แบบสุ่มนะคะเช่นเคยก็ใคร ซื้อก็คุณแม่ก็จะ ส่งให้แต่ว่าเลือกเส้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าน่ารักหมดเลย ใครได้เส้นไหนไปคือ อันนี้คอลเลกชันที่ตั้งชื่อไว้นะ คอลเลกชันคือ Lucky One คนโชคดี ใส่แล้วจะโชคดี โชคดียังไง โชคดีที่มีความสุขที่ได้ใส่ สายคล้องแมสน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นก็เลยตั้งชื่อว่าคอลเลกชันของสายแมสคอลเลกชันนี้ชื่อว่า Lucky One โอเคไหมคะจิ๋วโอ้ย จิ๋วไม่ไหวแล้วพ่อ <laughs> ป๊อปป๊อปเอาน้องลงได้ไหมลูก แม่ว่าน้องไม่ไหวบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะคะ คือจิ๋วสภาพไม่ได้แล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะพี่ป๊อปดึงไปละ
มา มาทำ
อืม
โอ้รถก็เอียง